สวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำนะครับ นี่หลังจากอาบน้ำอาบท่าเสร็จก็เดินกลับบ้านนะครับ กับควานสาวของเราครับดูครับ ร่มหายไปไหนครับ โอ้โหหกร่ม
เจ็บแล้วฝนหยุดตก
ฝนหยุดตกเก็บร่มเลยครับ เป็นยังไงครับรู้สึกเป็นยังไงครับ
รู้สึกอะไรคะ
ได้ขี่ช้างตากฝนบรรยากาศ เย็นๆอย่างนี้ครับ
สบายมากเลยค่ะ
สบายมากเลยใช่ไหมครับ โอ้โห สบายจริงๆ สบายสายหาครับเขาสบายสายสนุกครับ
อารมณ์เองเป็นอะไร
เดี๋ยวเราแวะไปหาน้องเลิศลักษณ์ สักแป๊บหนึ่งครับ เดินไปตรงไหนสาวๆอิกอักอิกอักใส่เต็มเลยทองคำครับ <laughs> ผมรูปหล่อ ผู้สายธรรมครับเดินสายธรรมครับ สาวๆชอบครับ ที่มันไส้หน้า มันไส้ของหลายๆคนครับหลายๆตัวครับทองคำครับ โอ้เห็นไหมครับนุ่น ครับวันนี้มา ตอนนี้เรามาเยี่ยมน้องเลิศลักษณ์ครับ มากลางสายฝนมากลางบรรยากาศครึมๆครับ เป็นไงครับเลิศลักษณ์ครับ เป็นไงครับโอ้วิ่งเลยครับวิ่งกลัวเลยวิ่งเลยครับ อ้าว โอ้เขาได้อะไรนี่ครับ ต้นไม้นี่ออกไข่ได้ด้วยครับนี่ดูว่าไข่เริ่มเลยครับไข่เลือดลักหรือเปล่าครับ <laughs> ดูครับ น้องเลือดลักออกไข่ใส่นี่ไว้ครับจะฟักแล้วครับนี่ ดูครับใกล้จะฟักแล้วนะครับนี่ สุดยอดมากครับโอ้โหเลือดลักครับ ดูครับดูครับกำลังทักทายครับ ทอง เอาลูกบอลเขามาเตะสักป้าบนี่เองเตะเป็นหรือเปล่าครับไอ้ทองครับ ทองบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บลูกโตๆอย่างนี้เตะทีลอยเลยนะครับนี่
ลอยหายไปไหน
<laughs> ทำไม่ลอยก็เตะเลยทองบอกจิ๊บ จิ๊บจิ๊บครับแค่นี้ครับไอ้ทองบอกยอดครับ อ้าวโอ้โหดูเลือดลักดูเลือดลักทำอะไรครับเอามือขึ้นมาทำอะไรครับ ทักทายทักทาย นี่เดินผ่านมาก็เลยแวะมาเยี่ยมมาเยียน มาเล่นด้วยครับ ฝนตกครับวันนี้2 วัน 2 คืนแล้วครับทำให้เฉอะแฉะไปตรงไหนก็เฉอะแฉะกันไปหมดครับ ดวงเลือดลักจะถูแล้วครับ จะถูคุณพ่อครับ มุดเข้าไปทำอะไรครับเลือดลักครับ อันนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ โอ้มุดเข้าไปเลยครับหนุนมุดไปใต้ท้องเลย <laughs> เลือดลักมุดไปกินนมหรือเปล่าครับเนี่ยไม่มีนมให้กินนะครับเมื่อกี้น้องบุญก็จะกินมาทีหนึ่งแล้วครับนี่เลือดลักจะกินอีกเลยครับ มันมีนมให้กินนะครับ มีอยู่แต่นมไม่มีน้ำ <laughs> ไม่เหมือนนมคุณแม่เลือดลักนะครับดูยืนทำเลยครับ ยืนทำท่านิ่งมากครับ อันนี้เขาไว้ทำอะไรครับนี่ลูกบอลนี่ไว้ให้เลือดลักแทงหรอครับนี่ เลือดแทงหรือเปล่าครับนี่เลือดลักหรือว่าให้เลือดลักโมงเล่น ดูฮะ ยอดครับ อยู่นิ่งครับมีเพื่อนครับ ก่อนสาวของเราเป็นไงครับทำอะไรครับอยู่ข้างหลังครับเงียบทีเลยครับ ไม่พูดไม่จาเงียบเทียเลยครับ <laughs> เลือดลักดึงขา กางเกงแดงลงไปหน่อยดิเลือดลัก ให้เลือดลักดึงกางเกงแดงลงไปหน่อยครับ
ดึงพ่อ
<laughs> ทำไมถ้าเลือดลักดึงลงไปนี่ทำไงครับนี่
เกาะพ่อ
ฮะโอ้พ่อก็สลัดออกครับตกไปเลย
ใจร้าย
<laughs> ฮะ ใจร้ายอะไรก็มันตัวใครตัวมันนะเนาะตัว เลือดลักมุดเข้าไปอยู่ใต้คางพ่อแล้วครับ ดูครับดูมุดทะลุไปทางนี้แล้ว ป้าอันนี้ แค่แวะเวียนมาเยี่ยมพอ สนุกสนาน ไปทักทายกันบ้างนะครับ โอ้ บ้านนี้ขยันจริงๆครับดู ตื่นเช้ามาทำความสะอาดสะอาดสะอ้านไปหมดเลยครับ ไม่เหมือนบ้านเราบ้านเราตื่นขึ้นมา2 โมงแล้วไม่มีใครตื่นเลยครับ ใช่ไหมปอม
พูดมั่ว
โดยเฉพาะไอ้ปอมน้อยตัวนี้แล้ว โอ้ทำไมมันเป็นอย่างนี้เยอะนะ
ผมก็เตะหน้าจอมันมาเยอะ
ไม่รู้ขอโทษครับ
ดูด้วย
คนไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับ อันนี้เขาเป็นผู้ซ้อนท้ายครับเขาก็เลยไม่ค่อยโวยวายนะครับ <laughs> ถ้าเป็นคนละขับก็จะโวยวายครับคนนี้ครับ
หาเรื่อง
อะไรครับ โดนเข้าหาเรื่องแล้วครับทองรีบหนีนั่นเอง หนีไม่ทันเองโดนแน่ทอง เดินกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้
ไอ้หลงหายเลยครับ
หลงหายแล้ว เดี๋ยวหลงก็วิ่งมาตามหลังมาครับ
ไม่ใช่มาบ้านแล้วนี่
เดิน คอย
ครอยครอย มาไม่
นี่ครับ ถ้าทองไม่รู้จักตกมันคงจะดีเนาะ
ทำไมล่ะครับ
ก็ดีฮะไม่ต้องกลัวแล้วครับเบน นี่ครับลูกฟักของเราครับ ใช้เชือกผูกไว้เลยครับ ทอลูกทอ
เชือกไหนถูก
นี่ครับ เบน นี่ครับ ฟักของเราครับ ใช้เชือกฟางผูกไว้เพราะว่าลูกใหญ่กลัว
ตัวหลุดเหรอ
เครือรับไม่น้ำหนักไม่ไหวครับต้องผูกห้อยช่วยครับจะได้ อยู่ไม่งั้นจะตกลงมาแน่ๆครับตกมาแล้ว2 ลูกครับ เหลือลูกเดียว ก็กลับมาถึงบ้าน อย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ ทองก็สบายใจเฉิบได้อาบน้ำ ถูต้นไม้เจอสาวๆไปด้วยครับ สบายใจเลยครับได้กินได้อะไร ถูกใจเขามากครับได้เดินทุกวันอย่างนี้ แต่คุณพ่อขี้เกียจครับไม่พาเดินใช่ไหม <laughs> ต้องให้กระปอมน้อยมาบ่อยๆถึงจะพาเดินได้นะครับ โอเค ทำไมเขาไม่ค่อยอยากมาด้วยครับไม่รู้เป็นไรครับขี้เกียจอะไรไม่รู้ครับ
No.
อ้างแต่เรียนเรียนเรียน ไม่รู้เรียนจริงหรือเรียนเล่นนะครับนี่ แต่เรียนไม่รู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ กลัวจะไปเรียนไม่เข้าห้องเรียนนะนี่จริงไหม
ทำไมจะไม่เข้า
จริงหรือเปล่า ถ้าเข้าก็ดี
ไป
เดี๋ยวลงก่อน มีปอมน้อยกำลังจะลงแล้วครับทอง ยกขารับแล้ว มาในชุดแดงแย่งกันกับพี่สาวนะครับพี่สาวไม่มา ยึดกางเกงพี่สาวมาใส่แล้วกางเกงเราเป็นของเขาไปแล้วใส่ตัวนี้ก่อน
ไหน
โซ่ใหญ่ โซ่ขานี่
ลองเหยียบมา จะยกขาทำไมอยู่
เอาเดี๋ยวทองเหยียบขาเอาครับคอยดู
โอ๊ย
<laughs> ที่ทองเหยียบขาเอาจนได้ครับ เอีย ไม่ใช่ เอีย หัดมาแล้วให้จำซะบ้างครับ หัดมาแล้วไม่จำสักทีครับนี่ ก้มหน้าก้มตาตั้งหน้าตั้งใจทำ <laughs> เอาแน่นๆ เอาแรงกว่านั้นหน่อยแล้วเยอะทำเหมือนคนไม่มีแรงเลยครับ
เดี๋ยวมันมีแรงไม่เยอะ
ทำเหมือนคนไม่มีแรงเลยครับดูครับ
นั่นละ
ก็ดูใส่ตัวนี้จะใส่ได้ไหมครับ ใช่คู่นี้
หามันอยู่หรอก
ตัวเมื่อกี้แหละ
จะยกเขาทำไมเยอะ
ทางเมื่อกี้นะจับไปตัวเมื่อกี้นะ
ก็ดีดิ นี่นะ เอาลง
ดูว่ามันถูกที่ไหนนะ
ก็จับเมื่อกี้เหรอ เอายังไงอะ ดูเด้อ จับคู่กันก็คู่กัน
นั่นแหละ
นี่ก็ถูกแล้วแหละพ่อแล้วให้เปลี่ยนทำไม
ก็บอกว่าเอาตัวทางนี้ไว้ข้างนู้น ก็มันยกให้ใส่กันสดไปข้างล่างข้างล่างน่ะนะ โอ้ย
โอ้ยพ่อเอาเหยียบขา
เวลา
พ่อเหยียบ
<laughs>
เออทำ ใจดำไหมไม่เหยียบขาเจ็บ
เจ ทองเหยียบขาไปแล้วครับลองจากเลยทีนี้ <laughs> ถ้ามันยกขาเอาใส่แล้วทำไมไม่สอดไปแล้วทำไมต้องไปโอบกอดมันอย่างนั้น
ก็มันเหยียบแบบ นี่ไปอบก่อน เจ็บเลยดินี่อาหารนี้ ก็ใส่ไม่ได้
ตีลงไปเนี่ยตัวนี้ตีลงไปนี่
ท้องจำไว้นะเอ๋ ไม่ลง
ดูแล้วจะดึงไปใส่ทางนู้นทำไม <laughs> เอาไม่ใส่ทางนี้
ไหนเอา
เอาแล้วครับมันเลยเฮ้ย บ้าบอคอแตก
เอามันเอาไม่ถึงอ่ะ
ยกดีๆไหล บ้าบอคอแตกครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยกับช่องของเรานะครับช่องพลายทองคำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านทุกคนที่รับชมในช่องของเราจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองใช้กันทุกท่านทุกคนนะครับมีงานมีการก็อย่าลืมโทรมาให้เราได้รับใช้นะครับกับช่องพลายทองคำนะครับ 0878733498 นะครับยินดีรับใช้ทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ